บาดตาบาดใจ
เฮ้ย นั่นพี่กากแล้วใครอะ นั่นสาวๆของพี่กากนี่มาอยู่อะไรตรงนี้อะ
แพนด้ากุ๊กกุ๊ก ฝากทุกคนกดติดตามช่องพี่กุ๊กกุ๊กตรงนี้นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน พี่กุ๊กกุ๊กนะคะ วันนี้นะคะ พี่กุ๊กกุ๊กอาจจะพามาเที่ยวบ้านหลังใหม่
ว้าว
อ้าว
ชวนพี่มาทำอะไร
สวัสดีค่ะพี่เต้ กุ๊กกุ๊กนะคะ วันนี้อาจจะจัดปาร์ตี้ที่บ้านหลังใหม่ค่ะ
ดีเลยพี่กำลังหิวพอดีเลย
หิวเลยเหรอคะ ไม่ได้อยากเจอกุ๊กกุ๊กเหรอคะ
อยากกินข้าวอย่างเดียวเลย
โอเค งั้นทุกคนคะ ก่อนจะไปดูนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ถ้ากดแล้วไปดูกันเลยไปพี่เต้ มานี่ค่ะ นี่เลย ก่อนจะเข้านะคะ เขาต้องมีระบบรักษาความปลอดภัยก่อน เดี๋ยวกุ๊กกุ๊กจะกดให้ดูนะอ่ะ นี่ได้เรียบร้อยไปเข้ามาเลยค่ะ เป็นไงคะ สวยไหมคะ
สวยมากเลยอะ
โอเค เดี๋ยวกุ๊กกุ๊กเอาน้ำมาเสิร์ฟไปนั่งเลยค่ะ นั่งนั่งนั่งตรงนี้นั่งตรงนี้ โอเค อ่ะ พี่เต้ร้องเพลงก่อนนะคะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราหาเพลงร้องดีกว่าอ่ะพี่เต้
อุ้ย ต้องใช่แน่ๆบ้านหลังนี้แหละ ที่เราอุตส่าห์สะกดรอยตามกุ๊กกุ๊กมา แหมมาปาร์ตี้บ้านหลังใหม่ไม่ยอมบอกกันสักคำ โอ้เดี๋ยวดูสิว่าจะใช่หรือเปล่า เฮ้ย นั่นไงใช่จริงๆด้วย โอ้แล้วชวนผู้ชายมาด้วย แล้วไม่ยอมชวนเรามา อย่างนี้ไม่ได้การแล้วล่ะต้องแก้แค้น เฮ้ย โอ้ บาดตาบาดใจ ดูสิ โอ้ย ทนไม่ไหวละต้องเข้าไปพูดกันให้รู้เรื่อง อุ้ยประตูก็ดันล็อกอีก นี่ต้องใช้ วิชาที่เราเคยร่ำเรียนมาวิชางัดแงะ แงะแงะแงะ แงะ เฮ้ยเรียบร้อยแล้ว <laughs> คิดว่าจะเอาพี่อยู่เหรอ หน่อยแน่น้องกุ๊กกุ๊ก ต้องเจอ หยุดนะสองคนน่ะ
เฮ้ยพี่กาก
เข้ามาได้ไงเนี่ย
โอ้เข้ามาได้ไงคะ
หน่อยแน่น้องกุ๊กกุ๊ก ไหนบอกว่าไม่ว่างไม่ว่างและแอบมาจัดปาร์ตี้ที่บ้านหลังใหม่ใหญ่ว่าเริ่มอย่างนี้ไม่ชวนกันเลยนะ
ไม่ว่างจริงๆหรืออ๋อไม่ใช่ค่ะวันนี้กุ๊กกุ๊กมีปาร์ตี้ค่ะ
ก็นั่นไงมีปาร์ตี้แต่ทำไมไม่ชวนพี่มาชวนแต่ผู้ชายคนอื่นหมอนี่เป็นใคร
จำไม่ได้เหรอคะก็เคยเจอกันแล้วนี่คะ
ไหนขอดูหน้าชัดๆหน่อยสิ โอ้ใช่เคยเจอนะเคยเจอแต่ ไม่เคยเจอน้องกุ๊กกุ๊กมาอยู่กันสองคนอย่างนี้แล้วไม่ชวนพี่ยังไง
สองคนอะไรกันคะดูนู่น
เออหลายคนจริงๆด้วย เฮ้ยแต่ไม่ใช่ประเด็นสำคัญประเด็นสำคัญคือ พี่ไม่ได้มาที่นี่แล้วทำไมต้องนั่งใกล้ชิดกันอย่างนั้นด้วย
เอ้าก็โซฟามันก็แคบๆอะค่ะ
ไม่ต้องมาเถียงอย่างนี้ไม่ไหวแล้วล่ะมันต้องโดน
เฮ้ยพี่กายอย่าใช้ความรุนแรงนะคะ
โอ้ได้ไม่ใช้ความรุนแรงก็ได้งั้นใช้อะไรเบาๆแล้วกัน นี่แก๊สนี้ เบาแต่แรง
โคตรอุบาทเลยกุ๊กกุ๊กพี่ทนอยู่ไม่ได้จริงๆอย่างเงี้ย
โอ้
ขอกลับก่อนนะ
อ๋อค่ะบ๊ายบายพี่เตะ
ไม่ไหวแล้ว
<laughs> นี่ไงไม่ใช้ความรุนแรงใช้ของเบาๆ
ทุเรศมากพี่กาก
แล้วมันเบาไหมล่ะจ๊ะน้องกุ๊กกุ๊ก
เบาค่ะ
A few moments later.
มาเลยจ้าสาวๆเลยจ้าสาวๆนี่ปาร์ตี้ <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ยปาร์ตี้สระว่ายน้ำของพี่เอง ไม่ต้องเกรงใจใครจ้า เล่นได้เต็มที่เลย โอ้ย นี่งานนี้พี่เป็นเจ้าภาพเองโอ้ย
ใครมาเปิดเพลงเนี่ย เฮ้ยนั่นพี่กากแล้วใครอะ โอ้โหนั่นหุ่นแล้วน่ะคงไม่รู้จักหมูกระทะมั้งคงไม่รู้จักหมูกระทะมั้ง อารมณ์เสีย เฮ้ยทำยังไงดี หนีออกมาบ้านใหม่และยังจะตามมาอีก อ๋อรู้แล้ว บ้า อย่างนี้ใช่ไหมได้
โอ้ยกำลังสนุกเลยจ้าสาวๆเต้นกันต่อเลยจ้า
สนุกมาก สนุกมากไหมคะ
สนุกสิจ้าโอ้ยสนุกจังเลย
นะคะ นะคะ โอ๊ย
น้องแกเฮ้ยน้องกุ๊กกุ๊กมาได้ไงเนี่ย
แล้วเมื่อกี้พี่กากทำอะไรคะ
ที่น้องกุ๊กกุ๊กอย่าพาหนุ่มเข้ามาอยู่ในบ้านได้เลยพี่ก็พาสาวๆเข้ามาได้สิ
แล้วสาวๆไปไหนคะ ว้าว ยีพวกไม่รู้จักชาบูหมูกระทะ สมน้ำหน้าอยู่ตรงนั้นไปแหละค่ะกูจะไปนอนข้างบนละ
โอ้ยสาวๆของพี่ไปกันหมดแล้วโอ้ยตายดีกว่า
สมน้ำหน้าพี่กากนะพี่กาก อยากพาสาวมาดีนัก ตอนนี้นะคะทุกคนพี่กุ๊กกุ๊กอาจจะพามาชมบ้านนะคะบ้านสวยมากมีตั้ง7ห้องนอนแน่นี่ห้องนอนแรกนะคะเป็นไง โอ้โห ทุกคนดูสิห้องนอนนี้นะคะวิวสวยมาก เดี๋ยวไปดูห้องนอนชั้นบนดีกว่าปะ นี่ทุกคนบันไดโมเดิร์นมาก นี่โอ้โห ห้องกว้างมากดูสิ ข้างบนนะคะมีตู้เย็นอีกด้วยอะเลิศมากนะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นห้อง นั่งเล่นอีกห้องหนึ่งนะคะมีทีวีแล้วก็มีแอร์ด้วยอลังการมากทุกคน ทุกคนอันนู้นก็ห้องนี่และฝั่งนี้ก็ห้องทั้งนั้นมาดูเลย นี่อันนี้ก็ห้อง อันนี้ก็ห้อง และอันนี้ก็ห้องเหมือนกัน โอ้โห ห้องเยอะมากเลยค่ะ นี่ทุกคนดูสิคะห้องนี้นะคะมีทั้งวิวสระว่ายน้ำ แล้วก็วิวบ่อน้ำนะคะ โอ้โหธรรมชาติมาก นี่นะคะพี่กุ๊กกุ๊กนะคะก็จะมาเฉลยว่าที่นี่นะคะก็คือพิม poolwilla นั่นเองถ้าใครนะคะมาที่เชียงใหม่นะคะมาแบบครอบครัวหรือว่ามาสังสรรค์แบบเพื่อนๆนะคะก็มาพักที่นี่ได้เลยนะคะรองรับได้ตั้ง10 กว่าคนแน่โหเยอะมากเลยสิ่งอำนวยความสะดวกอะมากมายเลยนะคะแต่ว่ามีห้องสุดท้ายที่เรายังไม่ได้ไปดูค่ะพี่กุ๊กกุ๊กได้ยินเสียงดังมากเลยไปดูดีกว่า ทุกคนนี่คือห้องสุดท้ายค่ะได้ยินเสียงเจี้ยวเจ้าคงไม่ใช่เสียงแม่ซื้อหรอกนะ ไป เฮ้ยนั่นสาวๆของพี่กากนี่มาอยู่อะไรตรงนี้อ่ะ
เอาก็พี่กากให้มาแอบพี่กุ๊กอยู่ตรงนี้ค่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยทำยังไงดีทุกคนพี่กากเนี่ยเจ้าชู้มากเลยรับไม่ได้